สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสาวในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สามค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องมือสำรวจโรงเรียนและชุมชนค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถสำรวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในโรงเรียนและชุมชน โดยใช้แผนผัง แผนที่ และภาพถ่ายได้ค่ะ สอง วาดแผนผังเพื่อแสดงตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่สำคัญในบริเวณโรงเรียนและชุมชนได้ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือสำรวจโรงเรียนและชุมชนในหัวข้อสำรวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของโรงเรียนและชุมชน โดยมีหัวข้อย่อยดังนี้ค่ะ แผนผัง แผนที่ ภาพถ่าย สัญลักษณ์ และก็ประโยชน์ค่ะ ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในชุมชน หมายถึงลักษณะภูมิศาสตร์ของชุมชนแต่ละแห่ง มีทั้งเหมือนและแตกต่างกันออกไป ตามสภาพบริบทของบริเวณนั้นๆ ซึ่งได้มีการยกตัวอย่าง เช่น พื้นที่บริเวณที่เป็นภูเขาสูงนะคะ มักจะมีการสร้างบ้านหน้าต่างเล็กๆนะคะ มีการปลูกพืชเมืองหนาวเป็นอาชีพหลัก รวมไปถึงการสวมใส่เสื้อผ้าจะสวมใส่เสื้อผ้าแบบหนาๆ เพื่อสร้างความอบอุ่น พื้นที่บริเวณที่เป็นพื้นที่ราบสูงก็จะมีความแห้งแล้ง ดังนั้นมักจะประกอบอาชีพที่ปลูกพืชที่ทนต่อความแห้งแล้ง เช่นอ้อย มันสำปะหลัง รวมไปถึงการเลี้ยงโค เลี้ยงกระบือเป็นต้นค่ะ ส่วนบริเวณที่เป็นพื้นที่ที่ติดกับลุ่มแม่น้ำ มักจะมีการสร้างบ้านแบบยกพื้นสูงเพื่อป้องกันการน้ำท่วม หรือการสร้างบ้านแบบเรือนแพนะคะ รวมไปถึงการประกอบอาชีพประมงน้ำจืดนั่นเองค่ะ การใช้แผนผัง แผนที่ และรูปแบบของชุมชน แผนผังเป็นแบบที่เขียนย่อจากสิ่งของและสถานที่ต่างๆในพื้นที่ที่ไม่กว้างเกินไป เช่น แผนผังบ้าน แผนผังชุมชน แผนผังโรงเรียนเป็นต้นค่ะ วันนี้คุณครูได้หยิบยกตัวอย่างของแผนผังโรงเรียนมาลีวิทย์มาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ นอกจากแผนผัง แผนที่ยังเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อีกหนึ่งชนิดค่ะ แผนที่หมายถึงการย่อส่วนจากพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ให้เล็กลงตามมาตราส่วน และใช้สัญลักษณ์แสดงแทนสิ่งต่างๆ ลงบนกระดาษ เช่น แผนที่ประเทศไทย แผนที่ทางกายภาพเป็นต้นค่ะ ถ้าเด็กๆสังเกตสองภาพนี้จะเห็นได้ว่าพื้นที่บริเวณของแผนที่จะมีความกว้างมากกว่าแผนผังนั่นเองค่ะ นอกจากแผนผัง แผนที่ ภาพถ่ายยังเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อีกหนึ่งชนิด ภาพถ่ายหมายถึงแผนภาพที่บันทึกได้จากการถ่ายภาพ แสดงข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่บริเวณต่างๆ วันนี้คุณครูได้มีการหยิบยกภาพถ่ายมาให้นักเรียนได้ดูด้วยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพวิวทะเล ภาพที่สองเป็นภาพมุมสูงแผนผังเมืองค่ะ สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายทางภูมิศาสตร์อย่างหนึ่งที่ใช้ในการอ่านแผนผังและแผนที่ให้ถูกต้องนั่นเอง ดังนั้นคุณครูได้ยกตัวอย่างนะคะ สัญลักษณ์ที่มักจะใช้ในแผนที่และแผนผังมาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ อ่ะ ถ้าเด็กๆดูในภาพนะคะ จะมีสัญลักษณ์หนึ่งสัญลักษณ์ที่คุ้นเคยนั่นก็คือเสาธง เสาธงนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ และในแผนที่นะคะกับแผนผังมักจะมีสัญลักษณ์ที่กำกับไว้เสมอนั่นก็คือทิศ และทิศที่จะกำกับไว้ก็คือทิศเหนือเป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของแผนผังแผนที่ หนึ่ง ทำให้ทราบตำแหน่งที่ตั้ง ระยะทิศทางของสถานที่ต่างๆของชุมชน สอง ทำให้ทราบสถานที่ต่างๆในชุมชนมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ สาม ใช้แสดงเส้นทางการคมนาคมในการเดินทาง การขนส่ง สี่ ใช้ในการส่งเสริมทางการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นต้นค่ะ นอกเหนือจากสี่ข้อนี้แล้ว ประโยชน์ของแผนผังและแผนที่ยังมีอีกมากมายให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือสำรวจโรงเรียนและชุมชนกันไปแล้ว อย่าลืมนำความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ